สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวัชราพรโต๊ะทอง ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ มาเป็นตัวแทนของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ เพื่อมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักหอผู้ป่วยแรงดันลบ หอผู้ป่วยแรงดันลบ ตั้งอยู่ที่ชั้น 5 อาคารศัลยกรรม 2545 ได้รับการสนับสนุนปรับปรุงอาคาร โดยนายแพทย์นิติเหตานุรักษ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ เพื่อใช้ในการรับผู้ป่วยโควิด-19 เป็นหอผู้ป่วยที่มีคุณสมบัติในการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อออกสู่ภายนอก เรามาทำความรู้จักกับหอผู้ป่วยแรงดันลบพร้อมกันเลยนะคะ เรามาชมหอผู้ป่วยแรงดันลบไปพร้อมๆกันนะคะ ทางเข้าสำหรับเจ้าหน้าที่ ห้องพิเศษสำหรับผู้ป่วย ทางเข้าปกติสำหรับเจ้าหน้าที่กรณีไม่มีผู้ป่วยโรคติดเชื้อ ทางเข้าสำหรับเจ้าหน้าที่ กรณีมีผู้ป่วยโรคติดเชื้อ เส้นทางจะออกมาทางด้านนอกบริเวณระเบียง เข้าประตูทางห้องรับประทานอาหาร ไปยังห้องทำงานของพยาบาล Nurse Station ประกอบไปด้วย Central Monitor คอมพิวเตอร์ โต๊ะทำงาน เส้นทางปกติ ไปยังจุดผู้ป่วย ภายในมี Central Monitor จำนวน 9 จุด ด้านเคาน์เตอร์พยาบาล ปิดล็อกแน่น ป้องกันอากาศไหลเข้า ในสถานการณ์โควิด-19 เส้นทางจากห้องทำงานของพยาบาล Nurse Station จะออกมาทางห้องแต่งตัว มี anteroom ออกไปยังจุดผู้ป่วย ห้องเตรียมการรักษา Treatment ม่านบังแดด Central Monitor ต่อสายแลนไปยังห้องทำงานของพยาบาล Nurse Station ช่อง Exhaust อยู่บริเวณหัวเตียงของผู้ป่วยทุกเตียง จะทำหน้าที่ดูดอากาศออก หอผู้ป่วยแรงดันลบ ได้เปิดให้บริการเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 โดยมีนายกิต คงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ มาตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ภายในหอผู้ป่วยแรงดันลบดังกล่าว ต่อจากนี้ไป โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะใช้ประโยชน์จากหอผู้ป่วยแรงดันลบเพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยภายในจังหวัดเพชรบูรณ์ให้หายและปลอดภัยจากโรคโควิด-19 ขอได้รับความขอบคุณ สวัสดีค่ะ